ค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมนะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะจะคุมเนื้อหาแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 15 มกราคม 2564 นะคะอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีกุมคนมีคู่คนไม่โสดคนมีสถานะที่มีคนรักนะจ๊ะ มาถอด ดวงของชาวกุมกันนะคะ ว่าตอนนี้ชาวกุมเป็นยังไงสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ความคิดความรู้สึก ชาวกุมได้ไพ่6ถ้วยได้ไพ่8ถ้วย ได้ไพ่เดท ได้ไพ่อัศวินถ้วยเดี๋ยวอาจารย์ขอแปลทีเดียวนะ ได้อาราชาถ้วยโอเคอาจารย์ขอแปลดวงชาวกุมคนมีคู่คนไม่โสดนะ ไพ่เดท ไพ่8ถ้วย คนรักคุณน่าจะ มีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่บางคนก็อาจจะอยู่ต่างประเทศแล้วก็เดินทางมาเจอกันไม่ได้ หรือบางคนถูกกักตัว <laughs> กักบริเวณเพราะโควิดหรือเปล่า ถูกล็อกตัวหาเชื้ออยู่เปล่าก็เป็นไปได้เนาะหรืออีกความหมายหนึ่งถูกบล็อกกันนั่นแหละ เหมือนน้อยอกน้อยใจกันแต่ตอนนี้ชาวกลุ่มอ่ะคุณได้ไพ่ center เป็น6ถ้วยคุณรอเขาอยู่นะคุณคิดถึงเขามากมาย8ถ้วยโหยหาเขาละ คุณคิดถึงเขาถ้ามีอะไรที่บาดหมางน้ำใจกัน คุณลืมมันไปแล้วล่ะอาจารย์มองคุณให้อภัยเขาแล้วอ่ะตอนเนี้ยคุณมีความรู้สึกเฮ้ย เธอติดต่อมาสักทีสิฉันรอเธออยู่เนี่ยเห็นไหมอัศวินถ้วยฉันรอเธอนะ ผมรอคุณนะติดต่อมาผมโอเคนะแต่ผมยังไม่อยากติดต่อคุณก่อนนะผมอยากให้คุณฉันอยากให้คุณ เป็นฝ่ายติดต่อมาใจอ่ะใจชาวกลุ่มเหมือนเป็นอย่างนั้นอ่ะผมยังรักคุณฉันยังรักคุณราชาไม้ยังมั่นคงยังรออยู่ตรงนี้เสมอประมาณนี้เลยอ่ะนะอาจารย์มองนะ ปัญหามันนิดหน่อยค่ะ น่าจะกลับมาได้แหละเพราะภาพรวมดูไพ่ก็ดีนะโอเคเรามาถอดดวงคนนั้นด้วยดวงคนนั้นของชาวกุมบ้าง เป็นราชโทษทีค่ะเป็นอัศวินดาบ Knight of Swords Page of Cups เด็กถือถ้วย The Empress เด็กถือไม้เท้าแล้วก็5ดาบ ถ้าเขาคนนั้นนะอาจารย์มองว่า แปลกนะมันเขางอนน่ะ เขางอนคุณอยู่นะ โกรธงอนไม่เข้าใจน่าจะเป็นที่ผ่านมาอาจารย์มองว่า อาจจะเป็นตัวเราก็ได้ หรือตัวเขาก็ได้นะทั้งคู่แหละอาจจะใช้คำพูดที่มัน หักหานน้ำใจกันไม่รักษาน้ำใจกันด้วยการเอาชนะค้าคานกันเนี่ยไอ้ห้าดาบกับอัศวินดาบเนี่ย ทั้งที่ยังรักกันอยู่นะ แต่มีเหตุการณ์ที่ไม่เข้าใจกัน อาจจะเป็นเรื่องของ มือที่สามก็ได้เป็นความหวาดระแวงความเข้าใจผิดนะเนี่ย นะคะเขาคนนั้นอาจจะเป็นแค่เพื่อนนะ Page of Cups Page of Wands เนี่ยเพื่อน The Empress ที่ล้อมรอบ ตัวเขาอยู่หรือตัวคุณอยู่แล้วมันเป็นเหมือนชนวนทำให้ เกิดความเข้าใจผิด นะคะแล้ว บล็อกกันนะ นะคะตอนเนี้ยอาจารย์มองว่าเขาก็คงอยากที่จะ มาเจออะนะอยากบอกรักอยากกลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่ แต่ลึกๆก็เหมือน ไม่อยากง้อก่อนโอ้ต่างคนต่างแบบมีอีโก้ทั้งคู่เลยนะเนี่ย นะคะ แล้วอย่างนี้จะยังไงอ่ะ มาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์ ความรักต่างคนต่าง เขาเรียกว่าเกี่ยงกัน พูดก่อนง้อก่อนอยู่เนาะ เหมือนเป็นประเด็นปัญหา ทั้งหัวใจก็ยังคิดถึงกัน ตกลงแล้วความสัมพันธ์จะยังไงต่อนะชาวกุม คุณสองคนจะยังไงเศร้าเลยอ่ะสามดาบ The Magician สองถ้วย เด็กถือดาบ ราชินีเหรียญ สามดาบนี่คือความเศร้าความคิดถึงนะอาจารย์มองอ่ะความเจ็บปวดในหัวใจนั่นแหละ นะคะต่างคนต่างรักกันเหมือนที่อาจารย์พูดแหละ แต่ยังมีความโอหังยโส The Magician อะนะคะมีความที่ อยากจะเป็นฝ่ายที่มีความรู้สึกว่า เธอต้องแคร์ฉันสิเธอต้องง้อฉันสิคุณต้องง้อผมสิอะไรอยู่ประมาณนั้นอยู่นะคะแต่แล้วอาจารย์มองในที่สุดละมันทนความรู้สึกความ ต้องการของหัวใจไม่ได้หรอกไพ่สองถ้วยอ่ะกับเด็กถือดาบเนี่ย นะยังไงก็ส่งข่าวยังไงก็ได้กลับมารักกันเฉลิมฉลองกันปีใหม่นี้ล่ะราชินีเหรียญเนี่ยได้ครอบครองหัวใจกันอีกครั้งอ่ะ นะคะได้ข่าวดีแน่นอนนะใครมีปัญหาอยู่ก็ เตรียมรอข่าวดีกันได้เลย นะคะคุณไม่ง้อเขาก็ง้อคุณนั่นแหละชาวกุมฟันธงเลยอันเนี้ยนะจ๊ะ โอเคเรามาดูดวงคนโสดชาวกุมบ้างนะ คุณได้ไพ่7ไม้เท้าค่ะคนโสดแล้วคุณก็ได้ไพ่8ถ้วย คุณได้ไพ่ราชาเหรียญ ว้าวไพ่สวยค่ะThe Lover แต่นี่เขาจะเขียนว่าThe Lady and the Lord นะ8เหรียญค่ะขออีกใบค่ะ ว้าว1เหรียญสุดยอดค่ะคนโสดค่ะได้ข่าวดีอีกแล้วปีใหม่นี้ ปี64ปังทั้งเงินโชคลาภปังทั้งความรักแน่นอนเนาะชาวราศีกุม 7ไม้เท้าปังงานเพราะว่าขยัน มุ่งมั่น8ถ้วยเป็นลักษณะไพ่เนี่ยเห็นไหมคะเหมือนคนเอามือลูบคางลูบเข่าตัวเองถ้าเป็นผู้ชายอ่ะเหมือนกับกำลังคุ้นคิดว่าเฮ้ยมันจะต้องได้มันต้องพิชิตในสิ่งที่ต้องการอ่ะไพ่มันออกแนวแบบนั้นนะไพ่เนี่ยเหมือนเรามี โครงการโปรเจกต์อะไร อยู่ในใจอยากทำอยากสร้างสรรค์ผลงานนะอาจารย์มองอาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ได้หรือ คิดถึงเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องงานเรื่องการมีคู่อะไรประมาณนี้และก็จะเข้ามาซะด้วยสิ คนที่เข้ามาเนี่ย อาจารย์มองอาจจะเจอกันเพราะเรื่องงานเนาะมีไพ่8เหรียญอาจจะเป็นลูกค้าหรือเพื่อนที่ทำงานหรือแม้กระทั่งเจ้านายก็ได้ด้วยนะฮะเป็นความรักเกิดขึ้นน่ะเนี่ยเห็นไหมฮะ The Lady and the Lord โชคดีแน่นอนค่ะสำหรับคนมีคู่ได้ข่าวดีนะขอไพ่คำแนะนำจากไพ่ฟังใจ ให้กับชาวราศีกุมทั้งคนโสดและคนมีคู่นะ ขอ2ใบ ได้ไพ่ Queen of Wands ไพ่บอกว่าแม่มดนะแล้วก็ Strength เธอเก่งข้อความขึ้นอย่างนี้นะคะถ้าแปลจาก2ใบเนี่ยอาจารย์มองแม่มดคือผู้วิเศษเนาะ <laughs> เธอเก่งก็เก่งเหนือใครแหละ Strength นี่คือการ control มีรูปสิงโตและมีผู้หญิงนั่งอยู่บน <laughs> ตัวสิงโตก็แปลว่าแน่นอนค่ะ คำแนะนำก็จะบอกว่าทำตัวเองให้แบบ มีพลังอะมีความ สามารถอย่าคิด ว่าต้องพึ่งพาใครต้องพึ่งพาตัวเองต้องใช้สติปัญญาของตัวเองไพ่ Strength เนี่ยจะมีเลข8 Infinity อยู่นะคะแปลว่าชาวราศีกุมเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีมันสมองเป็นเลิศอยู่แล้วล่ะคุณต้องใช้ไอเดีย เสกอะไรก็ได้ด้วย สมองของคุณทำงานด้วยความ ศรัทธาตัวเองความเก่งนะคะอาจารย์มองหรือความรักคุณก็รู้แล้วว่าคุณ control เขาได้ด้วยเสน่ห์ของคุณแบบไหน คุณจะเสกให้เขาเป็นอะไรอ่ะประมาณนั้นเลยอ่ะนะ ชาวราศีกุมอาจารย์มองนะคุณทำได้คุณทำได้ขออีก2ใบจากไพ่ทารอตอีกชุดนะคะ จะแนะนำชาวราศีกุมว่าไงอีกนะ ไพ่เก้าดาบ The Tower อาจารย์ขอขยายนะ อ๋อนี่ไงไพ่ก็จะแนะนำว่าอะไรก็ตามที่มันเจ็บปวดที่มันเป็นความล้มเหลวในอดีตอย่าเอามาใส่ใจหนึ่งถ้วยเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เลยนะ เข้มแข็งอย่าอ่อนแอ อย่าไปร้องไห้ ฟูมฟายกับอะไรที่เขาไม่เห็นค่าเรา ประมาณนี้เลยเรามีค่าพอเรามีดีพอต้องมีคนให้ใจเราหัวใจสีแดง นะคะคุณจะได้สิ่งนั้นถ้าคุณเนี่ยเก่งเข้มแข็งด้วยตัวคุณ นะคะต้องมีคนเห็นความสามารถและความดีจากตัวเราดีทั้งใจ ดีทั้งรูปลักษณ์ดีร่างกายดีภายในจิตใจนั่นแหละค่ะเลิศที่สุดแล้วนะคะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ